เบิด
ยืมข้าวไปเลย
เบิดเทือนนี้เสื้อผืนเดียวนี่
โดย
เลี้ยงเอานี่
บ่มี
ข้าวสาร
ชัด
โอ้บัดเท่านี้ถ้วยเดียว
โดย เมื่อนี้แหละ
ก็กลอมเฮียงจาได้เขาเฮ้ย
ว่าถ้ามุดกินเบิดนี่มันสิอิ่มอยู่ว่าเบิดกี่คนนี่
เมื่อแหละพายืมทะเล
เนาะ
นั่งอยู่เทิงก็ได้อ้าย
เมื่อได้
เอาแจ็คหน่อย
นางโหลดเป็นยังนางโหลด
มาโฮมกันนี่มาโฮมกัน เฮ้ย โอ้ยไม่ถ่าย
ว่าไปจักนม
อ่ะสบายดีไงสบายดี
สบายดี
สบายดีด้วยล่ะ
สบายดี
สบายดีสบายนกไม่สบายดีสบายดี
สบายดีเป็นบ่ เออเออป้าเตอจักไผเป็นไผบาดนี่เนาะ อืมเด้อ
ชื่อจังไดไอ้
ชื่อคำเกียง
คำเกียน
โดย
ผู้เป็นพ่อผู้หัวหน้าครอบครัวบ่
โดย
แล้วผู้เป็น
มีเมียได้จ้ะ
มอม
ชื่อมอม
สามอ
โดย
ให้ลูกกกเจ้าน่ะผู้ใดลูกกก
ลูกกุกนี่แหละ
ชื่อหยังพุ่น
ยังใส่นางใส่
เวียงไซ
โดย
โอ้คือมาชื่อคือข่อยแท้บัด
โดย
แล้วอ้ายอายุเท่าไหร่ล่ะอ้าย
จักนะ
ไปจัก
บ่จัก
มันจะจำมันจำหายุ
เมียเจ้าเด็ก
ไปจักหาอยู่นะ
มันใจหายุนาวยังไงเนี่ย
ลูกนี่ค่ะ
ลูกก็ไปจักหาอยู่
จักปีละลูก
บ่จักหาอยู่เลย
มันจักนำได้กำหายุนะ
ได้ยินแต่ แควมันลดมา 7 เดือน7
ไม่ได้ไรนะ
ปีแล้วแค่เห็นแควหล่นมา7 ปีว่าน้ำผู้ใหญ่
อ๋อมีแต่ว่าชื่อเอาว่าแก้วล้นน่ะว่า7ปีแล้ว
โอ้ย จำเพื่อวันผู้ใหญ่
โดย
โอ้
เออ บ่ได้มีสำมะโนครัวบ่
มีอะไร
นี่
บ่ได้จดบ่อันเวลาเกิดลูกน่ะแต่เกิดอยู่ห้องหมอพุ่นบ่นี่
เกิดในนี้เลยในเกินนี่
เกิดอยู่เฮือนเลย
โดย
โดย
โอ้
เกิดเองเลย
เกิดเองเลย
โดย ไอ้เจ้าเมามีเงินเช้า
เอ้าเดี๋ยวค่อยสิไล่
โดย
ให้นี่ผู้นี้เนาะ
โดย
7ผู้นี้6 5
โดยกินลูก
ยังว่ามาห่างแต่ผู้ลูกหลานนี่เนาะ
หาลูกหลาน
ได้ จักมื้อแล้วอันนี้
ขึ้นเมื่อวานขึ้นไปกับ
หาก็ออกกรรมเมื่อวานนี้
โดย
7มื้อบ่7มื้อ8มื้อ
สีมืออยู่ในตารางหาถึงเฮือน
ให้ข่อยช่วยเจ้านี่บ่ฮอด30ดอก
บ่ฮอดประมาณ20ปลาย
ประมาณ20กว่าปีนี่
แต่ว่าทาง
ลูกหลายเนาะ
ครอบครัวเอื้อยเพิ่นว่ามันแบบบ่ค่อยอยู่ดีกินดีปานใดเนาะ
โดย
ก็
บ่ได้กินดีละเดี๋ยวนี้ก็ยังไปยืมแล้วตะแลงมาเขานี่ตัดไม้
บ่มีข้าวกินบ่
ยืมเอา นั่งดีๆลูกหลานนั่งดีๆนั่งดีๆอย่าญาติกัน
โดย ตะกัวตะกัว
ยืมมา
บ่มีข้าวกินบ่อ้าย
บ่มีเขา
โดย
ผู้อัน
โดย
ผู้น้อยๆนี่ก็ผู้หญิงคือกันบ่นี่
ผู้ชาย
โอ้ผู้ชายผู้หนึงผู้หญิงสามคนในตู้เว้ย
โดย
แสดงว่านำผู้ชายบ่
โดยนำซ้ายเลย
พอได้บัดนี้นะ
พอ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โดย
กู จะงอนนี่เนี่ย
ปา
เอาขึ้นไป
นอน
เฟรมกล้องจนสิบ่จุบ
โดย
ได้อันนี้เนาะ
บ่ได้บัดมาเบิดรถ
เฮ็ดนาเฮ็ดไร่บ่อ้าย
โดยเฮ็ดได้หาชอบ
เฮ็ดอยู่
ได้ห้าซอก
ได้ห้าซอก
โดย
งาวลายนะ
นาชามไห้
ทำให้
สิได้กินเบิดบาด
ปัน
จักเนี่ย
หากินตัดไม้ทันเลยเบิ่งไม้ทานก็เอาผ้าตัด
อ๋อ
มีหยังพากันพาข้าวยืม
ก็คือเบิดแล้วบ่ข้าวเดี๋ยวนี้น่ะ
หมดเลย
ห้าซอบนั่นได้
โอ้ยหมด ว่า
บ่เหลือแล้วง่ายให้กิน
ไปเฮิง บ่ได้ไปใช้กิน
ไม่ได้ไปใช้
ซุมื้อนี้ได้ซะซุมื้อนี้หากินข้าวไปได้นี่
หากินไทยไม่ทานเฮ็ดทานนั่นแหละคือข้าวโหลกินข้าวโหลก็
ได้จักซอบบัดเวลาปัดเทื่อหนึ่ง
หาชอบพกชอบคันใดแต่แปดชอบคันไม้ใหญ่แปดชอบคันน้อยชำนี้ห่อแปด
มีบ่เทื่อพาลูกอดข้าวบ่มีข้าว
นี่แหละ
เมื่อในหมาก็ยาก
บ่ให้บ่ลาบบ่ลาบบ่ซะ
ลูกนี่แหละ
ให้บ่
กิน
อืม
โตดีอด
อ๋อ
โตอดเอา
อายืนเลยนี่นี่ มาชนะหน่อย
ให้ลูกกิน
ให้ค่อยน่ะก็หมาตัวน้อย
แล้ว โดยได้มาคอนเขา
พอเขาบ่
โดย
เข้าอันยังบ่มีเลี้ยงหมาเนาะ
มาถึง โดย
เตยเลย
ในจากได้อย่างเฮานี่เฮือน
โอ้เจ้าคือได้เฮือนหลังใหญ่แท้นี่
เออไว้เฮา
บ่ช่วยลำไย
เพิ่นช่วยบ่
แต่ที่พอเกียช่วยบ่ได้ช่วยหยังช่วยแม่ย่าบ่ได้ช่วยมาคอย
โดย
อ๋อเฮือนมูลบ่ตัวนี้นะ
โดย โดย
อืม
เขาช่วยแม่
โดย
แสดงว่า
ย่าบ่ได้ช่วยมาคอยโดย
เพราะว่าทางฮีตคองเพิ่นน่ะส่วนหลายอะเนาะลูกชาย เลี้ยงมูลเนาะ
โดย
เฮือนมูลเฮือนหยัง
คำว่าเฮือนเขามันนะโตมีหยัง
บ่มีหยังเนาะ
โดย
เจ้ามาแต่ไสบ่จากบ้านใด
บ้านนี้เดียวกันนั่นแหละ
บ้านเดียวกันบ่
โดย
โดย
แต่ก่อนถ้าเจ้าอยู่บ้านไหน
โดยบ้านใน
มัน
ย้ายออกมานี่ได้จักปีละ
โอ้ย10 ปลายปีแหละ ไงนี่นะ
10ปลายปีละ
แล้วก็ โดย
อ๋อ ถือว่านำผู้ชายนี่พ่อผู้ชายแล้วพอแล้วบ่ลูกบัด
พอแล้ว โดย
พอแล้ว
พอแล้ว
เคยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่บ่
นำสายเลย
บ่เคยไปเลย
บ่เคยไปบ่มีเงินสิไปหาเงินมาใช้แล้วสิไปไทยนี่ มาเงินคันมาเงินไปใส่น่ะบ่ได้ทุกข์แล้วนะ อันนี้ก็
อ้ายก็บ่ได้ไป เฮ็ดเวียกทางไหนเลยบ่
โดยบ่ได้ไปใช้
บ่มีแต่ทานนี่แหละ
ทาน
ยังอยากแล้วบ่ได้ไปใช้คันไปนี่ไผสิตักน้ำ
โดย
ให้ผัวแล้วตักเนาะ
อืมโดยผัวแหละตักก็อยากลูกน้อยนี่
มีผู้เข้าโรงเรียนแล้วบ่
ยังนะ
โดยมือเขา
ถ้าเข้าโรงเรียนไปเข้าอยู่ไสนี่
นี่แหละ
นี่ในบ้านนี่แหละบ้านมันนี่อยู่
บ้านนี่
ย่างไปบ่
โดย
โดย
ยางไปมีรถ เขาบ่ไปเขายาน
ย่าน
ยานเขา
ย่านทางบ่หรือย่านหยัง
ยานเขาจักเขายานไทยเขาไปว่าบ่หานไป
เออไปโรงเรียนน่ะย้านบ่
โดย ปะแม่บ่ได้
แม่แหละไปส่งเนาะ
ไปส่งนะแม่เมือนเลย
ไปส่งก็คือเก่าหั่นแหละ
โดยแม่เมือน
มันสิเฮ็ดอะไรนี่ก็ย้านอีก
บ่ได้ไปไสบ่เคยไปไส
ง่ายซำนี้ก็ให้เข้าบ่เข้า
ยาย
เวลาไปเข้าโรงเรียนแม่เจ้าเพื่ออนาคตเจ้าเด้
อืม
เพื่ออ่านออกเขียนเป็นก็ได้บัดนี้
ซุมเจ้า <coughs> บ่ได้พากันสอนภาษาลาวลูกบ่ให้ลูกเรียนเว้าลาวแบบ
โอ้ยสามภาษาช้อนเขาจักมันคัน
ก็เป็นบางคำบ่
โดย
เพราะว่าเวลาแขกคนมาหาทางไกลคือซุมข้อยมานี่
โดย
เพิ่นจั่งสิรู้แหน่เนาะ
โดยเขาบอกอะไรเขาว่า
อันนี้เพิ่น
เขาถามเวียดไปถามแม่จะไปไส ไปแล้วเวลาเขาถามนะเขารู้จักมันคำแหละเขาเว้าต่อก็บ่ได้
พอได้เป็นบางคำเนาะ
โดย
อ้ายนี่
เพราะว่ามัน
ทางอ้ายนี่ได้มีพี่น้องจักคน
พี่น้องนี่ หลายคนแหละพี่น้องนี่
ไอ้ฉันเอ้ยเริ่มมันปีตอน
แต่ว่าบ่ได้พากันไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอยู่ไสบ่
บ่เคยไป
ว่าง่ายๆแต่ละคนก็อยู่แต่บ้านเนาะ
สี่คนนะพี่น้องเขา
โดย
ผู้ชายช่องผู้หญิงช่อง
เว้าง่ายๆบ่เคยไปเลยบ่ได้พากันไป
โดยบ่เคยไป
โดย เคยไปเฮ็ดงานนะ
บ่ได้ไปไส
ถ้าลองไปนี่แต่ว่าบ่อยากมาผู้บ่จักเนาะ
โดย
โดย
ถ้าไปเนาะถ้ามีบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเนาะ
ไป โดย
แบบให้พื้นไผผ้านี่บ่ได้มีใช้เลยบ่
บ่มีเงินสิใช้นี่เขามีโตบ่มี อยู่ เอาไฟโคมนั่นแหละ
กลางคืนนี่กลางคืนนอนฮ้อนได้เฮ็ดได้
กลางคืน โดย นอนไป
ฮ้อนก็อดเดาเลยเนาะ
หอนอดแล้วมันทุกข์
มันก็แหละมีแต่อาบน้ำมันแหละนายเอ้ย
อาบน้ำ
ลงอาบน้ำโดย
โดย
อาบน้ำคุณๆนั่นแหละมันมีน้ำใช้
ตักน้ำนี่ตักน้ำมาไว้อาบบ่นี่
โดย
โดย
โอ้ใหญ่ก็บ่มีเนาะ
ไว้ลูกให้เต้าอาบเนาะ
มีองค์ใหญ่ก็เวียนก็องค์ไม่เท่าองค์เมเลยนะ
โดย
องค์เท่าไปยืม เอากำเลยไปยืมเอา
แบบน้ำหนองอันนี้บ่ได้ใช้บ่
เงิน
โดย บ่
ฮะ
ไม่ได้ใช้
เป็นหยังคือบ่ใช้น้ำหนอง คือว่าใสงามอยู่
ใช้นั้นเขาว่าให้ใช้นี่
งามก็มา เขา
ฮะ
ผิดกันกับอายนี่เขาว่าให้ใช้แล้วก็บ่ใช้
ให้ใช้
อ๋อเป็นหนองไผหนองลาว
โดย
ข้อยบอกลาวแล้วให้อัน แบ่งกันใช้เด้อบ่ให้ห่วงแบบนั้นข้อยบอกให้แวดแล้ว
บอกก็คือเก่าแล้วจะหน่อยก็ผิดกันจะหน่อย
บ่
เออพี่กันนี่
จะหน่อยหาเงินจะหน่อยสิชุบจะหน่อยก็ผิดกันอีกจะหน่อยฮะ
อืม
โดยบ่กล้า
จมจะหน่อยนี่แม่นเลย
ทันที่อยากแพงกันน่ะบ่แบบผู้ใหญ่เพิ่นมาช่วยเหลือก็ให้
บ่ได้ นี่คันนายมานี่แหละเขาว่าเว้านั่นไหนแกใจดีวิทย์นายจะหน่อยก็คือเก่าอีก เห็นก็ช่วยเหลือหันหลังซิกซีฮะ
เว้าง่ายๆซะเนาะเจ้ากับอ้ายเจ้านี่มักผิดกันแม่นบ่
โดย
โดยโดย
แล้วล่ะน้ำเป็นหนองเต็มหนองก็บ่ให้กันใช้
ละ
เขาว่าให้ใช้
โดย อาใช้ก็ตั้งน้ำ
ก็บ่เคยคิดคือคิดแบบนั้นเนาะ
โดย
จักเขาคิดแบบนั้นเลยก็บ่ใช้เขาว่าให้ใช้แล้วก็ยาก
ไอ้น้องกันที่เพิ่นให้ใช้ร่วมกันญาติพี่น้องนี่น่ะ
บ่โดยเขาว่ามันเขาช่วยเจ้าเขาช่วยคอย บ่ฮ้านแหละ
เขาว่าไปนั่นบ่
โดย
โดย
ว่าเอาคืนมายังจะบ่เนาะ <laughs> บ่แม่นคืออั่นผู้ใหญ่เพิ่นช่วยก็เพิ่นช่วยให้แบบใช้นำกันอ้ายน้องบัดนี้น่ะ
โดย
ฮักแพงกันเนาะ
โดย
เออฮักแพงกันบ่แม่นว่าให้ผิดให้เถียงกันบัดนี้นะ
บ่กล้าแล้วนะ โดยบ่กล้าแหละ
มีอย่างคันเถียงกันไม่ได้ผิดนะ
หาตักน้ำ
เถียงกันเรื่องใดอันนั้นน่ะ
จักไหม ได้เงินนั่นแหละ
น้ำก็มัน บ่ได้อั่นซื้อได้ขายเนาะ
โดยน้ำเขา
น้ำฟรีๆเออแบบเพิ่นมาทางให้ก็ใช้นำกันบัดนี้นะ
เพราะว่าทายพวกเขาเนาะเขาเอาสื่อ บ่กล้าแหละโตบ่สื่อ
อ้าวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวก็ว่ากันใหม่
พากันกินข้าวกับหยังมื้อนี้พาลูกพาเต้า
กินปลาหั่นแหละไปสะปลาหั่นแหละ
ปลาภาษาปลา
ซาปลาอยู่ไส
โดย
เออ
ล่ะไปซะอยู่ไกลบ่
นาเจ้าบ่อยู่นาเจ้าบ่
ห้วยพุ่นแหละ บ่ในห้วยนี่แหละ
เคยเห็นช่วยนี่แหละ
ตำห้วยตำห้องนี่แหละ
พาลูกสามคนนี่แหละไป
ให้อ้ายเนาะอีหล่าเนาะตัวดำน้อยนะ
โดย
ให้บ่ นะ
มีเงินแล้วไปซื้อนี่แล้วเนาะนี่เนาะเพิ่นเอาเงิน
โดยเมื่อเช้าในการให้อยากซื้อขนมมามีเด้
ให้อยากซื้อขนม
นั่นแหละเด็กน้อยแต่ละคนน่ะผูกขอแพงไว้บ่ยังคิดว่าย้านว่าเพิ่นดงกันย้านดงกันบ่
โดย
บ่ได้แม่นแฝดบ่สองคน
บ่แม่น
บ่มีแฝดจักคนบ่
โดยบ่
ซ้ำกันเลยเนาะลูกเจ้าเนาะ
ชื่อ
ซ้ำกัน
นี่ละลูก
เนาะสองคน
อันนี้ก็พาไส้นี่น้ำไส้
ฟ้าใสนำ
ผู้นี้ได้ยังบ่มีชื่อ
อันนี้น่ะ ซื้อนี่จากน้ำใส จากซื้อทางมามีอ่ะ
นำใส่อีกเลย
ยังมีชื่อนะนาย
ยังบ่ตั้งชื่อบ่
ยังเคยตั้งนะ
เขาอยากตั้งชื่อว่าบิ๊กได้
บิ๊กไบ
โดย
เท่านะมันจะกี่แต่บิ๊กไบ
โอเค
เนาะ
เวลานั้นน้าสาวเขาตั้งนี่ไม่ได้คือน้าสาวเขาตั้งคือบิ๊กได้เด้อ
ได้
ยามดำให้ดำนานี่ไปดำให้ดำนารับจ้างบ่
โดย
โดยแม่นแหละ
ไปเป็นยามฝนนี่
โดย
ยามฝนก็สิเวียกหลายแน่แม่นบ่
มีเวียกหลายแหละ
โดยมีเวียกลาย
แถวนี้บ่ได้มีอ้อยตัดบ่
บ่
พอได้มีกิน
พอก่อนแล้วนั่งงามๆก่อน
นั่งงามๆเด้ว่านั่ง
กูอันนี้เอาขนมทุกคน
ครบแล้วจะให้ไปซื้อ
ตะกูไว้ตะกูไว้
เป็นโอกาส
โอ้ยพี่น้องไอ้คนน้อยเนาะ
หนวดตีท้ายตีเฮียงกันเลย
แบบว่าบัดนี้นี่พอแล้วเนาะอ้ายเนาะลูก
พอแล้ว
พอก่อนเนาะ
ไอ้ให้ใส่ได้แล้วนะ
เช้าแหละบัดนี้ เอาพนังในเช้าแหละได้ลูกชายแหละ
อ๋อเจ้านำหาผู้ชายบ่
โอ้ย โดย
โดย
อันไหน
ผู้ชายนี่เว้าง่ายๆว่าชนเผ่าของซุมเจ้านี่แบบผู้ชายนี่ต้องอยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
แล้ว
โดย
โดย
อืม
ผู้ชายยังพอเลี้ยงแม่ ผู้หญิงยังมารับเลือดอันนั้นจะได้ผู้ชายโดย
เมื่อเฮ็ดผัว โอ
อืม้
อันนั้นใช่เรื่องทางอะไรใช่
โดย
โดย
ต่างกันกับทางบ้านเฮาเนาะแต่ได้ทางบ้านเฮา
ทางบ้านมัน มาแก ผู้หญิง
เรื่องอายุอานามเรื่องปีแม่นหยังนี่บ่ได้เกี่ยวกันมีแต่ว่า
อยู่สูง
จื่อเอาแต่ว่าแขวล้นน่ะแม่น7ปีโลด
โดยโดย
โอ้เนาะ
รู้จักไหม
โอ้ดีเนาะ
ยังบ่ได้ฮอด7 ปี
คือจำค่อยในเที่ยวรุ่นคือบ่7 ปีบ่ค่อยนี่นะเนาะ
อันนั้นรู้จัก
วางแผนสิให้เพิ่นเข้าโรงเรียนอยู่บ่
คันขาวๆให้ได้ให้เขาแล้ว
ซุมเจ้าน่ะเรียนอยู่บ่
ยังบ่ได้เรียนนะ
บ่ได้เรียนจักคนทั้งพ่อทั้งแม่
ทางแม่
บ่ได้เรียน
ก็บ่ได้เรียน
น้าชาวบริเฮียนหมด
หมด
พยายามอย่างเดียวคือ
ตะกี้บ่มีโรงเรียน
พยายามให้ลูกน่ะได้เข้าโรงเรียน
โดย
อย่างน้อย
เพื่ออนาคตเขาเนาะ
ต้องจบป.3 ป .4
โดย
โดย
ต้องอ่านน้องเขียนเป็น
โดย ให้เขาน่ะน้าชาวว่าเขาบ่
ถ้าอันมีสำมะโนครัวแล้วเจ้าต้องรู้ว่าลูกอายุเท่าใด
มีชื่อพวก
มีแต่ใบชุกครัวแหละ
แล้วก็
ต้องรู้อายุ
บ่ได้เขียนได้หยังบ่
บ่ได้เขียนนำได้กำนะไหนเขียนนี่จะมานะ
เขาเขียน เขาเขียนไว้จะเอากู
เขียนก็มีแต่นายเขียนให้เว้าง่ายๆซะ
นายเขียนให้
จะเขียนมาเป็นนะ
เบิ่งเอา
ส่วนหลายบัดไปเฮ็ดนั่นเฮ็
แล้วแล้วเนาะ
โดย
ดนี่มีแต่ใช้ปูมือเป๊ะโป้เป๊ะโป้
โดยนั่น
โดย
ไปซื่อ
โดย
แม่นแหละ
ติดมือ
อย่าย้อนหวยล่ะ
เฮ็ด
นั่ง
ติดมือไปจากขนม
ดีๆลูกอย่าเล่นไปมานะ
นั่งดีๆก่อน
โดย
คันเว้าสบายดีภาษาของเจ้านี่เว้าไปได้
สบายดีคือกันแหละ
คือกัน
โดย
เนาะ
แม่นบ่
สบายดีคุณฝ่ายเป็นนอบเอา
เออ
สาธุสบายดีทั้งหมด
คันเว้าควายเด้เว้าควาย
ได้อะ
เรีย
ตะเลี่ย
โดย
แม่นแหละ
แต่ภาษาคือเป็นภาษาท้องถิ่นอยู่เพิ่นเนาะ
โดย
โดย
สารเทิง
โดย
เนาะ ก็เรียก
ชื่อหยังชื่อหยัง ลืมเลยทีนี้
ผาไซ
สองคนผ้าชัย
มาไล่แต่
น้ำชัย
น้ำไซ
คนต้นเลยไล่แต่คนต้นเลย
ไล่แต่คนต้นผู้นั้นชื่อเวียงชัย
โดย
ผ้าชัยน้ำชัย
โดย
ผู้น้อยนี่ยังบ่มีชื่อ
ว่าจะซื้อเบ็กใบคือว่าจะซื้อ
น้ำขุ่นบ่
เด็กใบ้
โดย
ฟ้าใส
อ๋อ
น้ำใสเบ็กใบ
น้ำใส
พ่อชื่อหยังก็เดี๋ยวนะ
คำเกียง
คำเขียน
คำเคียง
โดย
เมียชื่อมอม
โดย
อืม
เขาเลี่ยมไหม
โอ้
ชื่อแบบงามๆมาแล้วก็ได้บุญมุ่งบุญมาบุญค้ำบุญคูณก็ได้เนาะแบบนี้นะ
มันมาเรียนคือพอแล้วก็
เออน้ำโชคน้ำโชคก็ได้
ลูกได้เรียนเลย ลูกผู้กกเรียนโดย
โหดอีหลี
โอ้เดี๋ยวมันมีทางเงินใส่มือนี้ ไปเช็ดเอาไปงัวเข้า
ไปเช็ดเอาแป้งนัว
ส่งมาได้เป็นงวยสินะ
โดย ทงเดือนนี้18ค่ะ
เอามาใส่
18,000
โดย
เอามาใส่กินไปได้น่ะใส่หยังกิน
เขากินนี่น่ะกินกับไปอ่ะ
ปรุงแต่งอาหารนี่แหละเนาะ
โอ้แบบปูปลาหน้าเหนียวนี่บ่
โดย
แม่นหาเอาเลย
เฮ็ดไปได้กินต้มบ่ปลา
โดยตัวเมา
ต้มแล้วก็หมกเอา
หมกเอา
โดย
คลามคือคอยคลามนี่ไม่ได้กินอะไรอย่าง
กินข้าวจี้เกลือบ่
เจ้า
โดยถ้ามีปลาขอนกินได้
กินได้แต่ปลาคอ
ถ้ามันมีปลาขอนแล้วกินไม่ได้ คลาม
ก็พอกินได้บ่
กับกระปูกินได้
แต่ละบ้านเนาะบ่คือกันเนาะ
ไม่ได้กินกินแต่กระปูกับอันนั้นแหละปลาคอแหละปลายังกินไม่ได้
คลำ เพิ่นให้คลำเนาะตาม
คลาม
นั่นเนาะ
โดย
ออกลูกใหม่ออกจากกรรมใหม่ว่าซั่นซะเนาะ
โดย คือเท่านั้นกินหมดเขาบ่ยานแต่ว่ามีเงินน่ะสิกินบ่ได้ดอก ยาน
เป็นหันเป็นนี่มาเพิ่นยากเองเนาะ
โดย โดย นั่นแหละ
แม่นหยังน้ำใส พ่อหยัง น้ำใสหรือฟ้าใส
มีน้ำใช้แล้วนี่
นำใช่
น้ำขุ่นเด้ผู้ใดได้บ่น้ำขุ่นเนาะตัวนี้
คือน้ำกุดที่
น้ำขุ่นเลยนะ
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย
หลับนอนหมดมือ
หลายคนขนาดเนาะ
โดย
แต่ละมื้อบ่ได้ไปไสเนาะพากัน
ไม่ได้ไปใส่มีแต่พวกพาตัดทานผู้เดียวแหละ
ตั้งเอาเลยบ่บ่ได้กินยาคุมยาหยังเลยบ่
กัน มีหยังเงินจะซื้อยาคุม
ว่าดอกว่า
สาเหตุ
โดย
สาเหตุหลักๆ
น่าจะซื้อข้าวนี่นะคันขายทานนี่ซื้อข้าวโลเขาบอกบิน
โลเท่าใดอยู่ทางพี่น่ะ
เอ้า
เดี๋ยวนี้นะลงชอกมา ข้าวโลนะ
โล12
นะชอบหนึ่ง700,000
ไป สอบ700,000อยู่ทางพี่เห็นไหม
700,000เลยเขายังหนึ่ง800,000เขาในปีละนั่นแหละ
ข้าวใหม่บ่ข้าวใหม่ละ 800,000 แล้ว
โดย ในปีได้แซงนะ
ชอบหนึงนี่ได้บ่เดือนหนึง
ได้
มาหาชนะเดือนหนึ่ง
ชอบหนึ่งเนี่ยจะเจอเดือนหนึ่ง
มันหลาย
หลายคนเนาะ
หลายคนเด็กน้อย
มันมีแต่เด็กน้อยมันกินหลายเด้อเนาะ
ได้ นอนกินลายจะไหนขึ้นอีกจะไหนขึ้นอีก
แม่นมันเพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นส่วนหลายเพิ่นบ่ได้ค่อยกินข้าวต้มขนมคือเด็กน้อยบ้านเฮาเด้
อืม โดย บ่มีเงินกินข้าวต้ม
บ้านเฮาบางมัน
ขนม
กินไปหลายอันหลายแนวแล้วเลยบ่ได้กิน
โดยอันนี้มันมีเงินคือมีแต่กินที่ข้าวนั่นแหละ มีหยังกินมีแต่ข้าวนั่นแหละ
แม่น
ว่าง่ายๆบ่มีหยังกินแล้วกินแต่ข้าว
โดย
กินนี่ดอกก็กิน
ลูกเฮาคือจีบ่มีหยังกินเขามีเงินเขาซื้อโตมีคือแต่ละมาเมื่อเช้านี่ให้บ่มีเงินจะกินให้
เด็กน้อยบ่
โดยให้จะซื้อขนมมัน
บ่ได้คิดแบบว่าอยากปลูกผักปลูกหญ้าบ่ปลูก
อยากปลูกแล้วหักยากลูก
อยากให้ได้ลูกนอนเจ้าก็ไปปลูกเลย
ลูก อันนี้แค่แน่นอน ปลูกบ่ได้
บาดตอนบัดมียาแล้วมียาเฮียปลูกเลยนาย
อืม
ปลูกแต่ในผัก
อืม
อย่างน้ำก็ใกล้อยู่ถ้าบ่ไปปลูก
เออ
น้ำ
ผัก
โดย
ในน้องชะนี่
ผักซะ
ยากนำน้ำบ่มีน้ำเนาะ
มีน้ำแหละอันนี้ใช้น้ำอันนี้ใช้บ่ได้แล้ว
มีในน้ำ
ถ้ามีน้ำนี่พอบ่ได้ปลูกผักปลูกหยังเพราะเราบ่ได้ซื้อเดะ
เออพอปลูกได้กิน โดย
คือว่าทางนั้นเนาะเพิ่นปลูกยังได้เด้ยังเขียวงาม
แม่น
เออเขามีน้ำไหลเขามี
แม่น
งาม
เขามีโตบ่มีน้ำมันยังก็โอ้ไก่
น้องชะเลย
ไปทางใช้
ทางใดอยู่พี่ก็แพงบ่ใดทางก๊อกคือไอ้แวดนี่นะ แพงวะ
เพลงมาจาก
จักเลย
เดี๋ยวนี้จากอะไรบ่ได้
บ้านทางโยกไว้นะ
จากหลายบ่ได้โตบ่เคยถาม
ไปทาง
โดยบ่เคยถาม โตบ่เคยถาม อันนี้เขาสวยจะเท่าไรเขาจ่ายให้ เขาช่วยให้
ถ้าเพิ่นช่วยให้ก็ ถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดให้สำเร็จก็ให้ได้
โดย
บ่แม่นว่าเพิ่นเจาะแต่น้ำให้เพื่อคือทางบ้านเพิ่นนี่ยากผู้มีก็มีเนาะ
โดย โดย
ผู้บ่มีก็บ่มีนี่แหละ
โดย
อยากขึ้นเบิ่งเฮือนได้บ่
โอ้ย โดยนั่นเลย
ได้บ่
เจ้า
อาจารย์ดง
อยากขึ้นเบิ่งเฮือน
ตะวันเจ้า
บ่ขึ้น
ชอบได้ปะ
ขึ้นได้อยู่ดอก
เบิ่ง
เป็นเลย
ได้เนาะขึ้น
เดี๋ยวเอาไม้ออกมาเอาไม้ออกมาแล้วก็ผู้ย่างขึ้นให้นะแล้วผู้อยู่ลงคือ
โดย
ขึ้นเบิ่งรถนายไปซื่อนี่
เป็น ไม่รถนายเอ้ย
บ่เจ้าอะนะย่างพาขึ้น
ขึ้นเบิ่งนำก็ได้ไป
ชาแต่ออนนี้จะโดยเนี่ยจะได้ยรอย
เอาไม้เพิ่ม
โดย
ไปบ่
โดยนั่นชา
อันนี้บ่น้ำจะใส่นะ
โดย
โดยอะปักเจอให้ไปรับโดย
ไปๆก็พาไป
ไอ้น้องย่าบ่
À vậy cái là cho càng tay vậy cái như này à lụp lờiเลยcái này.
บ่ขออนุญาต
เอาบอกว่า
ทำยังนะยัง
แม่ง
น้ำตาล
โอ้
ที่หุงข้าวเลย
หุงข้าวใส่น้ำตาลบ่เอาไปขึ้น
อันนี้ถ้าน้องมันไหน
ไป
เพิ่มบ่
เบิ่งขึ้นเบิ่งเฮือน
เปิดตาหาvậy cơ. Để phao ra này phao đâu.
เป็นไงเมียนไหน
Ừ.
มันได้ต้องสินะ
Tu có là luộc rồi lại như lên nông nào.
ขึ้นนี่ฮักให้จะได้
Mà hạt nó
ฮักบ่เราหาน้ำนี่ขึ้นได้ โอ้แต่ว่าเงินเรากว้างเลยเนี่ยนะน้อย ก็จะนอนไปกับลูกกันไง
กลาง นอนในหันเลยไหน
ขออนุญาตเด้อ
โดย
ไม่นะว่าเป็น ทางหน้ามานะ
ทางน้ำ โดย
ข้าวของเครื่องใช้เพิ่นก็บ่หลายเนาะ
แล้วนอนอยู่บ่นี่
โดย
เอาผ้าห่มเด้
ผ้าห่มกันนั่นแหละนาย
ผ้าห่มก็
คือยังชี้นั่นแหละผ้าห่ม
ยามหนาวเจ้าอยู่ไปเลย
อยู่แบบอุ้ยคือวิธีนั่นแหละ
โอ้ตั้งแต่อันปืนไผ่นะอยู่นำเฮือน
คนไทยก็ยืมเอาของอายแล้วนั่นนะ
บ่อันว่าย่านว่าอันมันปิวจะทากระจัดกระติว
ปิวผ้าไฟไหม้ไปแล้ว
บ่
ญาติไปได้
เครื่องของนำเฮือนก็บ่ได้มีหยังหั่นเนาะ
บ่มีหยัง
คือนอนห้องเดียวกันเบิดบ่
โดยเขาไปยืมอะไร
โดยโดย
ยืมข้าวไปเลยนะ
ยืมทางซ้าย
เบิดเทื่อนี้เสื้อผืนเดียวนี่
โดยบ่มีหัก
หยังถ้วย
ข้าวสาร
บ่ชัด
โอ้เบิดเท่านี้ถ้วยเดียว
โดย เบิ่งนี่แหละ
ก็กลอมเฮียงจาได้เขาเฮ้ย
ถ้าสมมุติกินเบิดนี่มันสิอิ่มอยู่บ่เบิดทุกคนนี่
บ่มื้อแหละพายืมอะไรยืมใช้
เนาะ
นั่งอยู่เทิงก็ได้อ้าย
บ่ได้
เอาจักหน่อย
นั่งโหลดเป็นยังนั่งโหลด
มาห่มกันนี่มาห่มกันนี่ละ
ฮะ
เด็กน้อย
บ่มีหยังก็ดีเนาะ
ต้นไป
บ่มี
เฮือนชาน
ยามหนาวหน่อยเนาะ
หยังเบิ่ง
โดยโดย
เฮือนเต้นเพิ่นก็ได้พี่น้อง
เบิ่งรถเฮือน
เออตึ
ว่าตัวอันนี้อยากตัวอยากได้นี่อยากได้นั่น โดย
เตอะพี่น้องเนาะบ่ได้มีหยังเลย
เบิ่ง อันนี้ก็ยืมมาของเขาแล้ว
ยามมัน ฝนนี่มันสาดเข้ามานี่ช่วงสิเปียก
โอ้ยบ่ได้นอน
โอ
เปียกหมดโดย
้ ลูกนี่
เมื่อไรจักชีฮะ
อุ้มมาไผเอามันเนาะ
ว้ามโดย
โดย
ทางกะจีก็เดียวเห็นฮอดลาวพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางเทิงผู้มันขาดไปทางปองแปงน่ะ
ขาดหมด
มุ่นนอนอยู่นี่บ่แล้วจะปูหยังบ่มุ้ง
โดย
โดย
เด้ซะ
คงบ่มีแต่นุ่งขาด
มุ งน้อยหั่นแหละ
บ่มีมุ
นุ่ง
มุงน้อยหั่นแหละ
บ่มี นอน
พุ่นแหละมุงน้อยหั่นแหละ
มุ้งก็บ่มี
นี่แหละความลำบากเนาะผู้
มีโดย
แม่น
มีก็
ทางต่อมี
ผู้มีก็มี
แม่นตั้งบ่มีผู้บ่มีคือของครอบครัวอ้ายนี่ก็ตั้งบ่
โดยบ่มี
โดยโดย
มี
โดย
เนาะ
โดย บ่มี ผู้มีก็มี โดยมี
ที่ต้นพ่อแม่น้องเนาะบ่มาเห็นว่าพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
FC มาเห็น
เบิ่งเลย
ครับ
อยู่ใช้ขายมุ้ง
ตลาดพุ่นแหละนาย
อยู่แต่ละอำชนเลย
ตลาด
โดย
ตลาดเมืองชนบ่ได้เนาะ
โดย
ไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ย
มี
แต่ว่าโอกาสหน้าถ้าเราได้ขึ้นมาก็สิซื้อมาให้อยู่
ไกล
เบิ่งเขาเนี่ย
แม่นเพราะว่าจักหน่อยหน้าฝนนี่แฮ่งสิบ่ให้เว้าเลย
โอ้ย ลงตารางมืดฝนตกนี่มันฉะบ่ได้นอนอุ้ม
เดี๋ยวเจาะมงเดี๋ยวเจาะ
อันนี้
โดยลำใช้
เจ้าเฮ็ดผ้าอ้อมบ่นี่น่ะ
โดย
มาสิเอาเสื้อ
เอาสิ้นเนาะ
เอาชิ้นแหละ
เอาสิ้นสิเอาเสื้อเอาสิ้นมาเฮ็ด
โดย
อ๋อ
พี่น้อง
เรามีเงินซื้อผ้าอ้อมเลย
บ่มีเงินซื้อ
โดย
เลยสิเอาสิ้นเอาเสื้อมาเฮ็ด
โดย เสื้อเฮ็ดบ่ได้
โดยโดยโดย
บ่เคยทางนี้มีแต่ชิ้น
งานโตพอสมควรเนาะ
มีเจ้าสิ้นเฮ็ดผ้าอ้อมบ่
โดย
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 เออ
คันมีนุ
ก็คือ กันเพิ่นนี่ยังอัน สมัยอันพ่อตู้แม่ตู้เฮาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
สมัยตะกี้อะดีพี่น้องเอ้ย
สิ้นเสื้อ แม่นสมัยตะกี้
โดยปัจจุบันตะกี้นั่นแหละ คันมีเสื้อก็ให้แหละเสื้อ
อัน พวกศาสตร์พวกอันนี้นี่เป็นคนของเพิ่นช่วยเหลือบ่
โดยช่วยเหลือแต่กี้นั่นแหละอันนี้คือขาดหมด
ใช่จนว่าเปื่อยเบิดเนาะ
คุ้มเนาะ
โดยโดย
คุ้มอีหลีคือสุเจ้า
บ่มีหยัง
แล้วบ่มีหยังก็คุ้ม
หมอนก็พากันนอนหมอนนั้นบ่
โดยมานั่นแหละ บ่มีให้หยัง
คนเฮานี่ตั้งผู้บ่มีกับบ่มี
ไปไล่จับปากจับปาก นั่งนั่งงามๆละนั่งงามๆ
ที่ตาแบ ว่า
เอาบัดนี้เนาะ
ให้ก็ยับเข้าใกล้เมียหน่อยโอ้ยยามกลางคืนนี่
แม่น
ถือว่า
ใกล้เมียเนาะ
ได้
โดย
อีกอันหนึ่งพี่น้องเนาะครอบครัวหนึ่งที่ว่า
โดย
แม่น
ได้ตูนนี่
ไอ้ตัวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะเอาเงินให้
เนาะ
น้องๆไป ไว้ซื้อข้าวต้มขนมก่อน
ช่วยกันเนาะทีมงานเนาะคนละ
โดย
แม่น
10คนละ20ช่วยกันก่อน
โดย
โดย
น้องเอ้ย
นบก่อน
น้องก่อน
โดย
ช่วยกันก่อน
นบ
คนละเล็กคนละน้อยละ
นมเออนมนมนมนี่นมนี่นมเออ
จับ
พอได้
กันเนาะล่ะ
สืบเข้าโลกอากาศเนาะ
โดยเรา
โดย จังใดก็อยู่ดีมีแฮงเนาะ
เออขอบใจ
ได้
ได้ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้
ดีแม่คือการโดย
โดย
พี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายดีเด้อสบายดีอยู่ล่ะ
ไปสบายดี
สบายดีนะ
สบายดีก่อน
น้องน้ำขุ่นน้องปลาใส
สบายดี
โดย
สบายดี
นี่ผ้าอ้อมเพิ่นนั่นเอาไว้ใส่เนาะไว้เช็ดลูก โอ้นี่ก็บ่มีน้องเอ้ย มื้อแลงกินกันยังไงข้าว ฮะ
อะไรใจจากา
กินส้มบ่ อืมโอเคโอเคโอเคตามสบายบัดนี้นะ โอเค